และมันไม่ง่ายเลยสำหรับชาติเล็กๆ ที่อยู่ใจกลางสามเหลี่ยมทองคำ ที่ณเวลานั้นชาติเพื่อนบ้านใกล้เคียง ต่างก็ถูกล่าอาณานิคมกันเสียหมด และไทยหรือสยามณเวลานั้น ก็รอดพ้นจากการตกเป็นชาติอาณานิคมมาได้ อีกทั้งสมเด็จพระจุลจอมเกล้าล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ก็ยังได้ถูกคัดเลือกและได้รับการยอมรับจากอาณารยประเทศ ว่าเป็นหนึ่งใน 16 ผู้นำชาติที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลกณเวลานั้นอีกด้วย ต้องเล่าเท้าความถึงศตวรรษที่ 19 กันก่อนนะครับว่าบริบทโลกณเวลานั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง การจบลงอย่างเป็นทางการของสงครามนโปเลียน ในปีคริสตศักราชที่ 1815 และชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตร อันได้แก่อังกฤษ รัสเซีย และปรัสเซีย และกลุ่มประเทศในยุโรป ต่างก็หันหน้าเข้ามาเดินสมุทรในเอเชีย กลุ่มประเทศที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุหายาก และทรัพยากรด้านอุตสาหกรรมมากมาย ยาเสพติด รวมถึงแรงงานคน